วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับนะสำหรับค่ำคืนนี้ครับนะพบกับ EP พระเก่าเช่นเคยครับนะวันนี้พระเก่านะครับกับชุดเดิมนะครับนะฮะวันนี้มาแบ่งปันให้พี่น้องเหมือนเดิมนะครับนะมีมาใหม่บ้างนะครับ บางรายการนะครับนะฮะเลือกที่ชอบเลือกที่ถูกใจพี่นะครับ วันนี้มันมีเป็น EP พระเก่านะเวลาเดิมพี่วันนี้2 ทุ่มนะครับนะ2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่ครับเวลาพระเก่าของเรานะครับนะเป็นตามคำเรียกร้องนะฮะพี่น้องแบบบอกว่าอย่าทิ้งพระเก่าเลยนะครับ หามาได้จับมาได้ครับมาวัดใจกันนะครับ มาชอบดูชอบดูถูกใจนะพี่นะแล้วก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกมุมครับนะสำหรับ EP นี้ครับเป็น EP พระเก่าแต่ไม่ได้การันตีนะครับนะฮะดูให้ชอบนะพี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับพี่ชายฮะเรามาดูรายการที่1กันเลยครับนะเรามีจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนะจัดส่งฟรีทุกรายการพี่นะฮะจัดส่งด่วนให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามารายการที่1เลยครับพี่นะฮะรายการที่1เป็นรุ่นนั่งพลานรวยและล้านพี่ เป็นรุ่นนั่งพานรวยและล้านนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆนะพี่ชายนะฮะสวยๆนะฮะตอกโค้ดตรงนี้พี่นะตอกโค้ดตรงนี้นะฮะ นี่ฮะนั่งพลานรวยและล้านพี่ชายนะฮะรายการที่1ครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์พี่55โอ้โห เลขค้นเบอร์5ด้วยพี่นะฮะรายการนี้ นะฮะเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงฟ้าพี่นะฮะเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงฟ้าหน้ากากชุบทองพี่เอ้ยกระไหลเงินพี่น่าจะกระไหลเงินเนาะ นี่ฮะลงยาแดงฟ้าพี่นะครับนะลงยาราชาวดีพี่หน้ากากชุบทองครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง 1,200 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปัน1,000 พอพี่นะฮะแบ่งปันพี่น้อง 1,000 บาทนะครับนะฮะแบ่งปันพี่น้อง 1,000 บาทนะครับนะรายการที่1นะครับ มาดูต่อพี่ชายฮะรายการที่2ครับ รายการที่2เป็นเหรียญแม่ตานะครับนะเนื้ออาบาก้าพี่นะฮะเนื้ออาบาก้าคุยพื้นพี่เลขค้นเบอร์66นะครับเลขค้นเบอร์66นะฮะด้านขวาบนตอกหอยสังนะฮะด้าน ขวาบนตอกสังนะสังนี่คือที่พ่อเป่าก่อน เป่านำเลิกนะก่อนพุทธาภิเษกนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ครับนะรุ่นนะฮะเนี่ยปั๊มเงินปั๊มทองนะพี่นะฮะรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะพี่ลงยาน้ำเงินพี่นะฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทครับนะแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับรายการที่2นะฮะ มาดูต่อครับรายการที่3นะครับนะเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะฮะเลขค้นเบอร์61นะครับเลขค้นเบอร์61นะครับรายการนี้นะครับลงยาแดงพี่400 บาทนะครับนะฮะ EP นี้พี่ประกาศดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้พี่นะฮะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะแต่ไม่ได้การันตีพี่นะฮะนี่ฮะ รายการนี้พี่นะเป็นหนุมานโชคพลานพี่โอ้โหตอนนี้เพลงกำลังดังพี่ตอนนี้กำลังเพลงกำลังดังครับในงานเป็นงานหล่อโบราณนะพี่นะเหล็กมันอยู่พี่นี่เหล็กมันอยู่ครับด้านล่างอุดมวลสารพี่ด้านล่างอุดมวลสารพี่นี่นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์137นะพี่เลขค้นเบอร์137นะฮะวันนี้ได้มา2องค์นะครับนี่ฮะค่าเบ้านะเป็นนะฮะหล่อโบราณนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง450 บาทครับรายการที่4นะฮะ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่5นะครับนะรายการนี้5เลข code number อะไรเอ่ยเลข code number 129นะครับเลข code number 129ครับนี่ฮะด้านล่างอุ่นมวลสารพี่นะฮะด้านล่างอุ่นมวลสารพี่นะรายการนี้สวยๆพี่นะฮะรายการนี้สวยๆพี่ค่าเบ้าอยู่นะคมๆพี่นะครับคาสบอหล่อโบราณพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับ450 บาทนะครับนะรายการที่5นะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่6ครับรายการ6เป็นเสมาสมปรารถนานะครับเป็นเสมาสมปรารถนานะครับนี่ฮะออกที่วัดโพสีสะอาดนะครับเลขค้นเบอร์688พี่เลขค้นเบอร์688นี่ลงยาราชาวดีเนื้ออัลปาก้าพี่นะฮะพื้นแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวพี่พื้นแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาท รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับนะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่6ครับรายการที่7ครับรายการที่7เป็นรุ่นพันล้านพี่นะห่วงเชื่อมน้ำทองพี่ห่วงเชื่อมน้ำทองพี่คุยพื้นลงยาแดงพี่นะฮะเลขค้นเบอร์35นะครับเนื้อนวะพี่เลขค้นเบอร์35นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่8นะฮะรายการที่8เป็นเนื้อนวะนะครับนะฝังตะกรุดแผ่นนะฮะนะฝังตะกรุดทองนะพี่นะฮะตะกรุดแผ่นทองนะฮะนี่ฮะเลขค้นเบอร์375ไอ้372พี่เลขค้นเบอร์372สวยๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ พี่ดูด้านหลังครับหน้าคมๆเลยนี่พี่ดูด้านหน้านี่ฮะ นี่ฮะแบ่งปันพี่น้องที่450 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่450 บาทนะครับรายการที่8ครับมาดูต่อครับรายการที่9ครับนี่ฮะอยู่ในซีนครับมีกล่องทุกอันนะพี่นะฮะเลขค้นเบอร์860นะครับเลขค้นเบอร์860นะครับนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่450 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่450 บาทนะครับรายการที่9นะฮะ ต่อมาครับรายการที่10นะครับเป็นรุ่น ยิ่งมียิ่งรวยพี่เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยครับเลขค้นเบอร์123โอ้โหเรียงด้วยเลขค้นเบอร์123พี่รายการนี้ขอ800 บาทนะฮะรายการนี้ขอ800 บาทนะครับนะเป็นเนื้อชุบเงินนะครับนะลายเซ็นเป็นชุบทองนะฮะนี่ฮะรายการนี้เป็นกล่องกำมะหยี่นะพี่นะขอ800 บาทนะครับรายการที่10นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่11ครับรายการ11นะเป็นพระอาจารย์ อดิเรกนะครับเป็นพระอาจารย์อดิเรกนะครับอันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งนะฮะทำมาดูนี่ฮะ วันนี้ได้มันเหรียญหนึ่งนะครับรายการนี้ไม่มีกล่องใช่ไหมนะไม่ได้กล่องมานะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง400 บาทครับพระอาจารย์นะฮะอดิเรกนะฮะอาจารย์เลกที่ระลึกฉลองวิหารนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะรายการนี้400 บาทนะพี่นะรายการที่11นะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่12ครับรายการที่12ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะครับรุ่นพลิกดวงพี่เลขขนเบอร์800ครับเลขขนเบอร์800นะครับนะเนื้อทองฝาบาทพี่เนื้อทองฝาบาทนะครับด้านหลังนี้สวยๆเลยพี่นะด้านหลังนี้สวยๆเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันที่450นะครับรายการนี้แบ่งปันที่450 บาทครับนะ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการเนื้อทองแดงมันปูพี่เนื้อทองแดงผิวรุ้งเนื้อทองแดงมันปูพี่นะฮะรายการที่13นะฮะรายการที่13นะครับนะมาดูเลขขนเบอร์พี่เลขขนเบอร์198พี่เลขค้นเบอร์198นะครับนะรายการนี้พี่นะฮะสวยๆพี่รายการนี้แบ่งปันที่400 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายกันทำไปครับในรายการที่14ครับรายการที่14ครับนะเป็นเหรียญโชคดีนะเป็นเหรียญโชคดีนะครับนี่ฮะ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับในรายการที่400 บาทนะครับ400 บาทเท่ากันพี่นะครับนะฮะเนื้อทองฝาบาทนะพี่ชายเนื้อทองฝาบาทนะครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่15นะครับนะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะพี่เหรียญโชคดีเนื้ออัลปาก้านะครับนะของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับนะฮะ นี่ฮะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะเขียนว่าโชคดีพี่นะครับเขียนว่าโชคดีนะพี่นะฮะ นี่ฮะด้านหลังไม่ยันอย่างนี้พี่นะครับนะ รายการที่5 400 บาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่16ครับรายการที่16เป็นเหรียญโชคเหนือดวงครับ นี่ครับเป็นเหรียญโชคเหนือดวงพี่เลขโค้ด838นะครับเลขโค้ด838นะของปู่เวิร์นนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับนะเนื้อนวะนะพี่นะ400 บาทนะครับหลวงปู่เวิร์นนะครับเหรียญโชคเหนือดวงครับนะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการนี้เป็นการทองแดงครับนะเป็นรายการทองแดงพี่นี่ฮะ โอ้โหสวยๆครับเนื้อทองแดงพี่โชคเหนือเมฆพี่ไอ้โชคเหนือดวงพี่นะครับเลขค้ดเบอร์137ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์137พี่นะฮะเนื้อทองแดงรายการนี้แบ่ง350นะครับรายการนี้แบ่งได้350 บาทพี่เนื้อทองแดงนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่18ครับนะรายการที่8เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้ออัลปาก้าพี่หน้าท้องฝาบาทนะพี่นะหน้าท้องฝาบาทนะครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์9โอ้โหเลขค้นเบอร์99พี่ เลขค้นเบอร์99พี่ผมขอ500 บาท นะฮะผมขอ500 บาทพี่ชายนะฮะ นะครับมาลุ้นกันต่อพี่ชายกันไปครับนะเป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศพี่เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศพี่นะฮะมีรอยจานมีมวลสารพี่นะฮะมีมวลสารแน่นๆพี่นะฮะด้านหลังด้านหน้าพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับนะรายการนี้พี่รายการที่19ครับ ต่อมารายการที่20ครับนะรายการที่20นะครับเป็นผงนั่งเมฆเหมือนอีกองค์หนึ่งครับนะนี่องค์ที่20นะพี่นะดูที่หน้าดูใบหน้านะครับนะชอบใบหน้าองค์ต่ออาองค์ไหนนะครับนะองค์ที่19องค์ที่20ลองเลือกดูพี่นะครับนะชอบใบหน้าองค์ไหนดูให้ครบถ้วนนะครับเป็นพระผงพี่นะครับมีเสน่ห์นะฮะพระเลือกเจ้าของนะพี่นะฮะพระต้องมีเจ้าของทุกองค์แน่นอนนะฮะนี่ฮะรายการนี้พี่นะ500 บาทเหมือนกันนะครับนะ500 บาทเหมือนกันพี่ในการ20นะครับ ต่อมาครับเป็นการถัดไปพี่ เป็นรายการที่21นะครับนะ รายการ21นะครับมาเป็นพระผงปิดตารวยไม่ยั้งครับนะฮะรายการ21เป็นพระปิดตาผงรวยไม่ยั้งพี่นี่ฮะ เป็นเนื้อผงขาวนะครับในเนื้อผงขาวนะพี่นี่ฮะ เป็นเนื้อผงขาวงานะครับนี่ฮะ นี่ผงขาวผสมงานะครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องฮะเก่าๆนะครับรายการนี้เก่าๆเลย นะฮะ นี่ฮะพี่ดูด้านล่างนะครับ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400พี่นะครับขอ400 บาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่นี้ฮะ นะรายการที่21นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่22ครับ รายการ22ครับเป็นปิดตาเรือไม่ยั้งอีกพิมพ์หนึ่งพี่นะครับเป็นพระผงสบู่เลือดนะครับนะเป็นพระผงพิมพ์เป็นเนื้อสบู่เลือดนะฮะนี่ฮะ เรียกคนเบอร์892ครับพี่นะฮะเรียกคนอยู่อย่างงี้พี่จางๆนิดนึงฮะ นี่ฮะเป็นตารวยไม่ยั้งพี่นะฮะเนื้อสบู่เลือดนะฮะ นี่ครับรายการที่400 บาทนะครับรายการที่22นะครับต่อมาครับเป็นรายการ23ครับพี่ชาย รายการ23นะครับนะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินพี่นะฮะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับนี่ เนื้อนวะหน้ากากเงินเต็มองค์พี่นะของพระอาจารย์สุริยันนะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้อง450 บาทรายการนี้แบ่งไปพี่น้อง450 บาทครับเลขค้นเบอร์564นะครับเลขค้นเบอร์564นะครับนะรายการนี้ราย23นะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่24ครับนะฮะรายการ24ครับมาเป็นรุ่นนี้พี่ชายนะฮะ รายการที่24ครับมาเป็น พิมพ์นี้พี่ชายนะฮะ24นะครับ24เป็นที่ระลึกพยานหนูเผือกพี่นะครับรายการ24เป็นที่ระลึกพยานหนูเผือกพี่เป็นเหรียญแจกทานนะครับแจกทานผมขอ400 บาทนะครับนะผมขอ400 บาทพี่นะฮะที่ระลึกนะฮะพยานหนูเผือกพี่นะครับขอ400 บาทพี่นะฮะรายการที่24นะครับ ต่อมาครับการ25ครับรายการ25เป็นนี่ฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับนะฮะรุ่นบัตรเนี่ยเป็นไงพี่นะ เดี๋ยวผมดูกล่องพี่จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับนี่ฮะ ชื่อรุ่นกล่องบาทเงินล้านพี่นะหล่อลอยองค์พี่บาทเงินล้านหล่อลอยองค์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะอุ่นมวลสารพี่นะฮะอุ่นมวลสารที่ตอกโค้ดด้านหลังพี่นะฮะ รายการนี้ครับบาทเงินล้านนะครับนะสวยๆผมขอแบ่งพี่น้องที่400 บาทนะครับขอแบ่งพี่น้องที่400 บาทนะครับนะตอนนี้ครับก็มีแบ่งปันนะฮะพี่น้องนะครับ25รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยพี่ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะ EP พระเก่าดูให้ชอบดูถูกใจนะครับนะจับไม่ได้กันตีนะพี่ดูให้ชอบนะครับนะจะส่งฟรีมีเก็บเงินไปทางทุกท่านนะครับนะขอบคุณที่ติดตามพระเก่านะครับ FC พระเก่าขอบคุณมากๆครับ